ในวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงราย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะของราษฎรบนพื้นที่สูงบ้านอาแบ โดยมีนายกิติอินทรกุล รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิราธิบดี เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ประธานธรรมจาริก เป็นฝ่ายประธานสงฆ์ โดยได้รับเกียรติจาก พระเดชพระคุณพระพุทธยานมุนี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระเดชพระคุณพระอุดมบัณฑิต รองเจ้าคณะภาคหก พระครูศรีพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอแม่ฟ้าหลวง และนายปริศดาง สามัคคีนิต นายอำเภอแม่ฟ้าหลวง และส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าว นอกจากพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นประกอบด้วย การแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในบ้านอาแบ การแจกเครื่องอุปโภค บริโภคที่จำเป็นให้กับราษฎรในบ้านอาแบเป็นต้น โดยที่การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น คือ การประกาศหรือปฏิญาณตนว่าจะนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดไป ซึ่งเป็นการแสดงตนให้ปรากฏว่ายอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชีวิตของตน การแสดงตนของราษฎรบนพื้นที่สูงบ้านอาแบ ที่จะหันมานับถือพระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้ละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมของตน ยังคงเก็บรักษาและสืบทอดความเชื่อ ประเพณีดั้งเดิมที่ยังคงสามารถปฏิบัติได้ในปัจจุบันต่อไป